สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา แม่น้องนาดาก็พ่ออาลีนะครับ พ่ออาลีเนี่ยเพิ่นก็ฝันต่องวด ได้3 โตหางเดียว งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ งวดวันที่1พฤศจิกายน67นะครับ เพิ่นสิได้มาจากไหนก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกันว่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียหายมาได้จังไดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
หัวละ50เด้อ
ส่วนมากคนสิจ่ายเกิน50ผู้จ่าย100ก็มี
จ้ะจ้ะจ้ะ
อ๋อเขาเจ้าเลขเขาเจ้าพอใจให้แม่นบ่พ่อเขาเจ้าเห็นพ่อ
ส่วนมาก
ตัดบ่ตัดธรรมดานวดพร้อม
ครับ
นู่นนี่นั่นเพิ่นเลยหาย100
ครับ
พ่อคือว่าหาให้แม่ตุ้ยตัดน้ำแน่จะมีรายได้ทั้งสองคน
เฮ็ดจังได๋เนาะคันสอนให้เต่ามันแล่นเร็วได้
เอา
อ๋อ
เอามันก็
อ๋อรักษาบ่พ่อ
เด้
ซ่าบ่ทันการหยังดอกนั่น
พัฒนา
ดีแล้ว
ซ่าอาจจะละเอียดกว่า
คนใจเย็น ผู้หนึ่งใจฮ้อนผู้หนึ่งใจเย็นอยู่นำกันได้ถ้าเกิดฮ้อนกับฮ้อนอยู่นำกันมันจะไหม้เลย
ทำซ่า
อ๋อจ้ะจ้ะ
เอาเว้าเรื่องฝันเด้นี่บ่โสกันกับเพิ่นดอกเดี๋ยวเพิ่นสิผิดกันย้อนเฮา
ผิดกันบ่ผิดกันอยู่นี่
แต่ว่าอยู่บ่อยู่ก็สุมาอยู่ให้
คันมันสิผิดกันแล้วซื้อแนวมาไว้แล้วก็แล้ว
สภาพมันโรแมนติกอยู่ตลอดนะพี่น้องโอ้ยอยู่นำกันลูกซี่เราโรแมนติกขนาดตอนเช้านี่พากันไปแล่นออกกำลังกายทุกมื้อ
ครับ ไปออกกำลังกาย
บ่เสียพอลี่บ่แม่นพอลี่สิฮอดเลข7เทื่อพอลี่ยังบ่เฒ่าเนาะ คนออกกำลังกายรักษาสุขภาพ
ได้มานบ่00จ้ะ มานบ่
โอ้ยเมียฝันว่าได้อันเงินใบพันก็บ่สนใจ
ไม่ได้กินเลขออกเนาะ
เรื่องเขาฝันว่า
ใบพันอยู่ขีดอยู่ดิน00ล่าง
เขาฝันว่าพ่อยี่ลี่ตายก็2,500ก็บ่มักบ่มันอะเนาะ00มัน
ฝันว่าพอลี่ตายพอลี่เกิดพศ500
ครับ
ออกพศเกิดเลย
ครับแม่น แต่ก่อน
เพิ่นฝันมื้อใดฝัน
แต่ก่อนน่ะ คันงวดเลขออกงวด00มัน แต่ก่อนน่ะแม่นหลานฝัน
เสียใจดอกออก00เดี๋ยว
เมื่อพวกหนูมาบ่ฝันเนาะ มันลงไปคนก็บ่ซื้อคนบ่มักสุด
แม่นคือเขาลงไปคงมีคนซื้อดอก
ถ้าซุ่มลอตเตอรี่เพิ่นขายบ่เบิดเพิ่นก็ยังจำใจเอาเพิ่นบ่อยากได้เด้เพิ่นว่ามันสิบ่ออก
00ไม่ได้ซุ่มจำใจซื้อเด้
แม่น
แม่นได้เพราะความจำยอมเพราะมันเหลือ
หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะก็เจ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้ไหมไปง่ายซะ
ผู้ลางคนได้ 40บาท
งวดนี้ฝันดีอยู่จนได้บอกเขาว่า โอ้ยมันสิไปทางลาวอีกเด้สิไปทางนั้นนั่นเด้
อืม
เอาไปเที่ยวประเทศลาว
จนได้บอก มันมักเป็นจังซั่น
จ้ะ
แต่ก็บ่บอกหรอกว่าผู้ใดมาเอา
อืม
มีคนมาเอาเลขกันมื้อนี้อยู่
อืม ฝันต่องวดบ่พ่อ
ครับฝันต่องวด ฝันว่าไอ้อิหยังล่ะลืมแล้วก็ได้ ฝันว่าคนสิมา ซุ่มไอ้ตำรวจสิมาหาจับ สิมาจับว่ามีคนนั่นเขาคือว่าคนพม่ามาหาขาคนไทยมาหามันเป็นน้ำเบิ่งข่าวหลายก็บ่ฮู้ดอก
จ้า
เลยเก็บมาฝัน นี่ฝันว่า คนพม่า เขาให้ทางการมาตรวจ จังหวัดใดหมู่บ้านใดตำบลใด คันเห็นคนซุ่มมื้อนี้แล้วจับเขาส่งขึ้น ให้เอาซุ่มมื้อนี้กลับ
ครับประเทศเพิ่น
เขาก็แม่นเขาเลยขับมารถผ่านมานี่ละ แม่ฝันผ่านมามาจอดปุ๊บเลยมาถาม พ่อใหญ่ถามเนี่ยอัน คนแถวแถวนี้มีคนพม่าหลายบ่ เลยบอกว่า บ่มีเลยล่ะบ่เห็นบ่ฮู้จักคนพม่าแต่ว่าฮู้จักอยู่แต่ซุ่มมันมาเก็บเงินรายวันซุ่ม
อืม
จ่ายเงินรายวัน
จ้า
เลยว่าถามนี่หยังสิว่าอัน กู้เงินนำเพิ่นสิซั่นหน่อย เพิ่นเลยว่าบ่ มันพม่านี่มันนั่น มาหาขาคนไทยมาหาข่มเหงคนไทย
อื
เสี่ยวมันกลับ
ม
ประเทศอันนี้ว่า บัตรพญาลีเดี๋ยวเบิ่งแล้วมันผัดบ่แม่นรถ ตำรวจมาจับบัดนี้
รถยังมาจับ
มันเป็นรถทางรถเขียนไว้ว่ารัฐบาลไทย
มันบ่ได้เขียนไว้ว่า191บ่พ่อ
ทางรถ บ่
ถ้ารถตำรวจมัน191นะ
ได้ว่า191มันเป็นเขาเขียนไว้ว่ารัฐบาลไทยแล้วก็ ทางรถเป็นตัวหนังสือภาษาไทย
จ้ามีเลขบ่
แล้วก็เห็นเลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนรถไอ170เลขทะเบียนรถอ่ะ
อ๋อคันมันออกไว้นี่ออกลาวตัวนั้น
ข้างรถไทย
จ้ะจ้ะ
ออกลาวเมื่อคืนนี้เด้อ
ออกแล้วแล้วก็พากันคุ้มเสื้อนี่ละแต่เจ้าของเป็นบ้าไปซื้อ0110อัน
ได้ ได้ อ๋อ
จำได้อันที่ว่ารถอันบอนท่องอ่ะแหม่
จ้ะจ้ะ
อ๋อ
ไม่ได้ไปซื้อผิด
ออกลาวก็ย่าเด้อสิออกไทยเด้อ 70ยุค
แม่น
วันแล้ว
ทะเบียนรถ170ไม่เลข3ตัวบ่พ่อ
ครับนี่เลข3ตัวไหมื
อ ม
แล้วก็ข้างๆเขียนว่าไอ้ รัฐบาลไทยวันนี้
อืม
ว่ารถรัฐบาลไทยมาจับเอาคนเมียนมาจริงไหม
อืมจ้ะจ้ะ
โอ้เข้าใจแล้ว รัฐบาลไทยเพิ่นสิซื้อรัฐบาลไทยนี่ แต่ว่ามันออกลาวแล้วเมื่อคืนนี่ก็ย่ามันออกไทยคือเก่า70นี่เนาะแบบ
ตัดแน่เจ้าก็ได้
ที่แม่นเลยครับ
ก็สิตัดหายบัดนี้
นะ FC ให้ ไงอยู่เอาขึ้นได้เขา FC เขาอย่าไปยอมแพ้มันนะเอาลงทุนมาหลายเลย เขาจะไปยอมแพ้มันเราต้องสู้ตาย
ฝันซ้ำนี่บอกว่า
ครับ ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงกระซิบเด้
อ๋อมากกับซิบอีก
ครับเสียงกระซิบเอาบ่ครับ
เอา
เสียงกระซิบนี่ ได้ยินบอกว่า428
428
428 428คือเลขสามตัวหน้าสามตัวหลังเถอะเนาะ
เนาะ
บางนึงคันว่าบ่ถือเลขก็บ่แม่นเด้เสียงกระซิบ เพราะว่าซื้อไอ้476กับซื้อ67647
จ้ะ
มันไปออกไอ้อิหยังก่อน648แม่นบ่
จ้ะจ้ะ
อีกแต้มหนึ่ง
เลขทะเบียนรถตำรวจ170ข้างรถเขียนว่ารัฐบาลไทยแม่นบ่พ่อ คนสิให้ซื้อรัฐ
บ่แม่นรถตำรวจเป็นรถรัฐบาลไทยครับคันรถตำรวจมัน191แล้วก็มีกาโล
บ่ค่ะ อื
แม่นบ่ล่ะ
พอดีฝันต่องวด ตัดให้แล้ว17 10 70เลขเสียงกระซิบ428ถึงเด้อพี่น้องเพื่อเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังเพื่อเป็นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ถ้าบ่มาสองตัวสามตัวก็จะมาถ่ายหน้า
แต่ว่าก็อยากรู้อยู่ว่ายามนนทิยาเว้าค่อยๆอยู่ในคลิปมันคือดังแฮง
เนาะแม่นอยู่เลยจ้ะ
อันแม่นบ่ที่ว่าบ่
อยากรู้ป่ะ
แม่นแม่นจ้ะ
อยากรู้ป่ะว่ามันยังคือดังแห้งอยู่ในคลิป
แม่นแม่น
ครับ
หนูไปเพิ่มเสียงเอา
อ๋อ
อ๋อเออเพราะว่าเขาก็ว่าเสียงอ้อยอ้อยอ้อยอยู่เนาะ
เพิ่นว่าซั่นน่ะ เจ๊จุ๋ยเปิดฟังยามใดวะโอ้ย
เสียงดังแท้
อยู่ในนั้นคือค่อยๆนึงคือว่าบ่เป็นตา
ไม่ดังว่าดังจนผัวเมียผิดกันย้อนพู้นแล้วเบิ่งคลิปนนทิยา ผู้เมียเพิ่นมักบ่เนาะเพิ่นอินเพิ่นเบิ่งซุมื้อซุมื้อผู้ผัวเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็บ่ได้ว่าแม่นบ่ผู้เมียว่าหนูเว้าคอยเพิ่นไปเสียบใส่ลำโพง
อ๋อ
เพิ่นเลยได้ทะเลาะกันผัวเพิ่นว่า เบิ่งนนทิยาซุมื้อกูก็บ่ว่างไปเสียบใส่ลำโพงเพิ่มเสียงอะนะ <laughs> ก็ดังแฮงทะเลาะกัน ว่าเสียบใส่ลำโพงสิตายบ่เพิ่น กระดังแห้งเหมือนเนาะ มันก็บ่ได้ว่าสิมักทุกคนเนาะกับผู้มักผู้บ่มักกันผัวเมียอยู่นำกันผู้หนึ่งมักผู้หนึ่งบ่มักกันนะมักเบิ่ง เมียอาจสิมักเลขผัวบัดบ่มักจังซี่นะ เพิ่นว่าหนูเว้าคอยเพิ่นก็เสียบใส่ลำโพง
นี่กันบ่ดีดีเด้ อันนี้มาแต่บายเขาแม่นมวยกับอันแนวอื่นโลดดอก
แม่น
มันกีฬา
เมียมักเลขผัวมักมวยเนาะมักกีฬา มักบ่คือกัน เพิ่นบ่มักเลขไอ้กุ้มเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็บ่เบิ่งในคลิป
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของพ่ออาลีนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่ออาลี ฝันต่องวด 3 โตหางเดียวให้มาแล้ว งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 นะครับ เพิ่นก็ฝันเห็นทะเบียนรถ รัฐบาลมาที่บ้านนะครับ ทะเบียนรถก็เป็น 170 นะครับ ตัดเป็นสองตัวก็เป็น 17 70 10 นะครับ ก็มีเลขเสียงกระซิบอีกนะครับ เลขเสียงกระซิบนี่ก็มาสิบให้ได้ยินนะครับ เป็น 428 นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ